เฮ้ยอะไรอยู่ในวงสีแดงอะ เฮ้ย ภาพถ่ายติดนางเงือกของจริง นี่มันไม่ใช่นางเงือกธรรมดา นางเงือกท้อง
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พี่กุ๊กกุ๊กนะคะ และแพนด้า วันนี้นะคะ เราจะมา react TikTok กัน โอ้ ใช่ไหมแพนด้า และหัวข้อเรื่องวันนี้ที่เราจะมา react นะคะ นั่นก็คือเรื่องปีศาจใต้น้ำเฮ้ยนั่นก็คือแพนด้าว่ายน้ำนั่นเอง
เฮ้ย โอ้ย
เราเล่นเราเล่น ปีศาจใต้น้ำนะคะ ถ้าทุกคนนะเคยไปทะเลหรือว่าเคยไปแม่น้ำนะ ก็อาจจะเคยเห็นสิ่งลึกลับที่อยู่ใต้น้ำ
อืม
ซึ่งใต้น้ำเนี่ยมันมีความกว้างใหญ่มหาศาล เราอะไม่มีทางรู้หรอกว่าในน้ำอะมันจะมีปีศาจหรือตัวอะไร เฮ้ยขนาดแพนด้ายังกลัวเดินหนีไปเลยอะ
นั่นสิ
เฮ้ยแล้วใต้น้ำอะมันอาจจะไม่ใช่มีแค่ปีศาจนะคะ มันอาจจะมีทั้งอสุรกาย
อืม เฮ้ย
ผี
โอ้
สิ่งลี้ลับ เฮ้ยน่ากลัวสุดๆไปเลย
อืม
ถ้าทุกคนพร้อมที่จะดูความลึกลับใต้น้ำแล้วอ่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ให้ด้วยนะ วันนี้ก็ไปดูกันเลย
อืม
เฮ้ย นี่มันภาพถ่ายจากมุมโดรนเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ มุมสูง มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะปลาหมึกยักษ์เหรอ
หนวดปลาหมึกยักษ์
หนวดปลาหมึกยักษ์
กำลัง จะจู่โจมเรือนี่
เฮ้ย มันน่ากลัวมากเลยอะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่ว่า มันต้องมีเหตุผลนะ
ใช่
เพราะจู่ๆอะพวกเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่รักสันโดษมากอะบางทีเรือเนี่ยอาจจะไป รังควานหรือรังแกหรือว่าไปจับลูกเขาก็ได้เขาก็เลยแค้นอะ
อืม อืม
เฮ้ย น่ากลัวแต่เห็นแล้วก็หิวเหมือนกันนะ
มาทอดกินนะ อยู่ได้เป็นปีเลยอะหนวดเดียว
อยู่เป็นชาติเลยนะโอ้โห
อืม
เฮ้ยอันนี้เป็นภาพโดรน นี่โดรนจับภาพได้อะดูหน้าดิ
ว้าว
สวยอะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ นางเงือกตนนี้เขาอะเหมือนไม่รู้ว่ามันคือโดรนจับภาพอะเขาอาจจะคิดมันเป็นแมลงอะ
นั่นน่ะสิ
เขาเลยมองแบบมองโดรนแบบเนี้ยเขาไม่กลัวเลยนะเพราะส่วนมากอะนางเงือกอะ
อืม
ถ้าเจออะไรแปลกๆเขาต้องรีบหนี
ใช่
เฮ้ยพี่กุ๊กอะเคยได้ยินนะคะว่าเดี๋ยวนี้คนน่ะได้เจอนางเงือกกันเยอะมากๆเลยอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นางเงือกอะเขาอะเริ่มที่จะออกมาให้ผู้คนน่ะได้เจอกันเยอะขึ้นแล้วอะ เฮ้ย นี่มันคนจับเงือกมาได้แล้วถ่ายผิวหนังเหรอ เฮ้ยดูผิวหนังเขาดิ มันเป็นมือแบบมือกีบอะ
ไม่ใช่กีบมือคีบ
มือคีบอะถ้าทุกคนสังเกตอะมันจะเหมือน เป็ดเหรอ
ใช่เหมือนเป็นใบพายไง
เฮ้ย
เหมือนพวกเป็ดพวกจระเข้
เฮ้ย
พวกกบเนี่ย
จริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ยถ้าโลกนี้มีการจับนางเงือกแบบนี้มาจริงๆก็สงสารเขาเนาะ
ใช่
โอ้ถ้าพี่กุ๊กกุ๊กเจอนางเงือกนะคะก็แค่ถ่ายรูปด้วยเซลฟี่ด้วยอ่ะก็คงปล่อยเขาไปแหละเนาะ
อืม
เฮ้ยแต่นางเงือกอ่ะบางทีเป็นนางเงือกกินคนนะ
นั่นน่ะสิ
ล้น
แต่ว่ากีบอะพี่กุ๊กเขาใช้กับหมู
โอ้ยปลา นางเงือก เดี๋ยวนะ <laughs> ใครคัดคลิปได้มาเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้อ่ะมันไม่ใช่นางเงือกมันเป็น คนเมาใช่ไหม
อืม
แล้วก็เอาปลามาติดอยู่ตรงเอว
นั่นสิโอ้แต่ปลาตัวใหญ่มากเลยนั่นน่ะ
แล้วก็ ปลาตัวใหญ่ใช่ปลาตัวใหญ่มากเลยแล้วทุกคนก็หนีกันไปหมดเลยนะคะนึกว่าผีบ้า เฮ้ยอะไรอยู่ในวงสีแดงอ่ะ เฮ้ย ภาพถ่ายติดนางเงือกของจริง นี่มันไม่ใช่นางเงือกธรรมดา นางเงือกท้อง
เฮ้ย
นางเงือกกำลังจะคลอดลูก เฮ้ยไม่นะเขากำลังเบ่งคลอดเฮ้ยแล้วพอเขาหันมาเห็นกล้องอะเขาหันมาเห็นกล้อง แล้วทำยังไงคลอดโชว์เลยคลอดโชว์เลยคลอดเอ้า
หนีลงน้ำแล้ว
เขาจะไปคลอดลูกในน้ำเหรอ
อืม
เฮ้ยคลิปเมื่อกี้อะ มันไม่ใช่นางเงือกธรรมดานะเพราะนางเงือกธรรมดาหุ่นจะผอมเพรียวมากเลย แต่เนี่ยเหมือนเป็นนางเงือกที่แบบท้องป่องแล้วกำลังดิ้นทุรนทุราย
แล้วนางเงือกออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่พี่กุ๊ก
นั่นน่ะดิ ถ้าเขาอะมีความเป็นปลาเขาก็จะออกลูกเป็นไข่แต่ถ้าเขาอะเป็นคนก็จะออกลูกเป็นคนน่ะเนาะเป็นตัวนั่นน่ะสิทุกคนคิดว่านางเงือกอะออกลูกเป็นไข่หรือออกลูกเป็นตัวช่วยที่คอมเมนต์ด้วยนะมาดูคลิปต่อไปนะคะ
อืม
เฮ้ยอันนี้อีกมุมหนึ่งหุ้ยมุมนี้ชัดมาก โอ้ยน่าเห็นไหมกุมท้องปวดท้อง เฮ้ยมุมนี้ชัดมากอะ เฮ้ยมันเหมือนปลาแล้วมันก็มีมือแล้วก็มีหัวเฮ้ยลงน้ำแล้ว เฮ้ย แสดงว่านางเงือกอะ ต้องการที่จะมาไข่บนบกมาคลอดลูกบนบกเหรอ เฮ้ย แต่เขาอะดูทุรนทุรายมากเลยเนาะ
อืม
หรือว่าเขาท้องเสีย
หรือเขากินอาหารไม่ย่อย
โอ้นั่นน่ะสิ
หรือเขากินเยอะจนลงพุงพี่กุ๊ก
เหมือนพี่กุ๊กกุ๊กอะ <laughs> กินบุฟเฟ่มาอย่างเงี้ย คือนางเงือกอะอาหารเขานะคะ ที่เคยได้ยินตามตำนานเนี่ย ถ้าไม่ใช่นางเงือกกินคนเนี่ย ก็จะกินพวกสาหร่ายแพลงก์ตอนใต้ทะเล
อืม
ใช่ แล้วสาหร่ายแพลงก์ตอนเดี๋ยวนี้อาจจะมีสารพิษตกค้างก็ได้นะ
อืม
ทำให้นางเงือกอะ ดันปวดท้องแบบเนี้ย ถ้าใครไปเที่ยวทะเลนะ ก็อย่าทิ้งขยะนะ อาจจะเป็นภัยต่อนางเงือกได้
ใช่
นี่มันนางเงือกบนโขดหินเนาะเฮ้ยลองซูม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  หัว มันคนหัวล้านเลยอะ เฮ้ยแล้วทำไมนางเงือกกำลังเสยเฮ้ยมันหันมา เฮ้ยแล้วมันเป็นอันตรายนะ มันหันมาแล้วตายไหมอะ เฮ้ยหนีไปแล้ว เฮ้ยใช่ไหมไม่หนีเหรอหนีหนีหนีเลยหนีเฮ้ย ไม่หนีนี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้นางเงือกตนนั้นน่ะหันมาเห็นกล้อง
อืม
ถ้าเขาหันมาเห็นกล้องอะแสดงว่าเขารู้ว่ามีการแอบถ่ายแต่เขาก็ไม่ได้หนีไปเลย
อืม แต่เหมือนปีศาจเลยอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
เมื่อกี้เป็นนางเงือกกินคนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
อ๋อเพราะนางเงือกมีทั้งดีกับไม่ดีเนาะ
อืม
ต่อไป เฮ้ยนี่เขียนว่า Real Mermaid Spot in Uganda อูกันดานี่จะเป็นประเทศของชนเผ่าผิวสีนะคะ
อืม
เขาบอกว่าของจริงอะเป็น mermaid ของจริงที่ออกข่าวอะในประเทศอูกันดา เฮ้ย ขนลุกอะ เฮ้ยแล้วคีบก็ยังสั่นๆสั่นๆด้วยอะ มันไม่ธรรมดาเลยนะเหมือนนางเงือกกำลังร้อนอะเหมือนมาเกยชายหาดแล้วมันร้อนอะทำไมไม่อุ้มเขาลงน้ำอะ
อืม โอ้ยผิวไหม้หมดแล้วน่ะ
เขาเป็นผิวสี
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเนี่ย มันจะตายแล้วว่ะ กินเน่ามาถึงนี่เลย
ไม่ใช่แล้วมั้ง
ใครตดหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
อ๋อไม่ใช่ แพนด้าตด เฮ้ยแต่ทุกคนมุงแบบนี้มันผิดนะนางเงือกอาจจะหายใจไม่ออกแล้วตายได้ เฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่มันเป็นข่าวที่ออกทีวีจริงๆอะทุกคน
อืม
มันไม่ธรรมดาเลยนะ
นั่นสิ
คอมเมนต์นี่บอกว่าเป็นนางเงือกจริงๆนะ
อืม
โอ้โห
น่าจะเอาครีมกันแดดทาให้เขาสักหน่อยนะฮะ
สุดๆโอ้ยเนี่ยข้างหลังเป็นทะเล
น่าจะร้อน
โอ้ย อ้าวจบแล้วเหรอ
อืม
โอ้ยนี่เป็นแค่ คลิปที่เราหาได้จากนางเงือกในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยถ้าใครอะเคยเจอนางเงือกหรือเคยฝันเห็นนางเงือกอะช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะเนี่ยวันเนี้ยพี่โอกุ๊กอะก็ขอไปก่อนนะเดี๋ยวอยากไปทะเลไปพิสูจน์นางเงือกจริงๆเลยอะเฮ้ยถ้าทุกคนว่าพี่กุ๊กอะควรจะไปพิสูจน์นางเงือกไหมอะช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะงั้นวันเนี้ยพี่กุ๊กไปก่อนนะคะเฮ้ยร้อนมากๆเลยนางเงือกมีจริงแน่ๆเราต้องไปทะเลแล้วก็ถ้าเจอนางเงือกนะเราก็จะขอเซลฟี่
ใช่